การที่นักลงทุนกระจายการลงทุนไปส่วนหนึ่งในตลาดหุ้นฝั่งสหรัฐที่ยังมี growth ค่อนข้างดีอยู่เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มผลตอบแทนให้กับพอร์ตของลูกค้าได้นะครับกองทุนที่เราแนะนำไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นกอง KG Select นะครับซึ่งกองทุนนี้เนี่ยจะไปลงทุนในกองทุนหลักที่ชื่อว่า JP Morgan Global Select Equity นะครับหลักๆเลยคือกองทุนจะลงทุนล้อตามตัว Index นะครับก็คือ MSCI World นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะลงทุนเบี่ยงเบนจากตัวมาตรฐานหรือ benchmark เนี่ยประมาณสัก 15% นะครับไปเลือกหุ้นแบบ stock pick นะครับก็คือ จะไปเน้นในกลุ่มของตัว sector ก็ได้นะครับหรือตัวหุ้นที่เขาชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับก็หลักๆเลยก็จะเป็น top 10 ก็จะหนีไม่พ้นหุ้น tech นะครับเพราะตอนนี้ tech ก็กลับมา growth ค่อนข้างดีก็จะเป็น Microsoft Amazon Nvidia Meta นะครับ United Health Louis Vuitton Apple นะครับ Otis Mastercard Exxon Mobil นะครับก็จะเห็นว่า ด้วย performance ย้อนหลังนะครับตั้งแต่ปี 2022 เนี่ยจะเห็นว่าเขา outperform ตัว benchmark ที่เป็นเส้นสีเทาเนี่ยครับ MSCI World อยู่ก็อันนี้จะเรียกว่าเป็น alpha นะครับก็คือกองสามารถทำ return ได้ดีกว่า benchmark ประมาณสัก 2-4% ต่อปีนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมเรียนว่าเขาจะ weight sector IT กับตัว consumer discretionary เนี่ย สีเขียวกับสีเทานี่ประมาณสัก 45% นอกนั้นก็จะเป็นกลุ่ม value stock นะครับฉะนั้นเรา ลงทุนกองนี้ได้ทั้ง2ขาได้ทั้งกลุ่ม growth stock แล้วก็ value stock อีกอันนึงก็คือที่ผม hint ไว้นะครับว่าปีนี้ healthcare ถ้าดูจาก earning forecast แล้วจะโตค่อนข้างดีนะครับจะเห็นว่ากองทุนที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นกองของตัว KF Health นะครับกองทุนนี้จะไปลงทุนในกองทุนหลักที่ชื่อว่า JP Morgan Global Healthcare นะครับ ก็จะลงทุนใน 4 อุตสาหกรรม Healthcare ก็คือได้แก่ Pharmaceutical นะครับตัว Biotech นะฮะแล้วก็ตัวเครื่องมือทางการแพทย์แล้วก็ Health Service อย่างพวก Insurance ในฝั่งของสหรัฐนะครับ ถ้าใครที่ believe ว่าตัว Healthcare เนี่ยปรับตัวลดลงมาค่อนข้างเยอะนะฮะถ้าดู กราฟดัชนี เดี๋ยวผมจะมีเปิดให้ดูสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าปรับตัว ลดลงมา underperform ในตัวของตัว S&P 500 นะฮะ อันนี้กราฟ S&P 500 จะเห็นว่าเป็นขาขึ้นใช่ไหมครับถ้าดูตัว healthcare sector ใน S&P เนี่ยครับปรับตัวลดลงนะครับใกล้โลต่ำสุดในรอบปีนะครับแล้วก็ ตัว Index เนี่ย เข้าสู่เขต oversold แล้วนะฮะพอ oversold เยอะๆเนี่ยถ้าตลาดมีการเด้งขึ้นนะครับอันนี้เองก็ ต้องบอกว่าหนึ่งก็คือตลาด ตัว index ตัว sector นี้ยัง underperform อยู่นะครับเข้าเขต oversold ใครที่เป็นแบบสไตล์ contrarian หรือสไตล์แบบเก็งกำไรว่าเฮ้ยมัน bottom แล้วน่าจะปรับเพิ่มขึ้นได้ ก็ซื้อเพื่อเก็งกำไรได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือตัว earning growth ค่อนข้างดี 20 กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับ ก็จะมีในลงทุนในหุ้นอย่างตัว United Health อันนี้ก็ที่มีข่าวเรื่องของท่าน CEO ถูกลอบสังหารถูกสังหารนะครับ แล้วก็เรื่องของการ split เรื่องของบริษัทประกันกับการจ่ายยานะฮะแล้วก็ Eli Lilly AbbVie นะครับ แล้วก็ Novo Nordisk เองที่ว่ามีปัญหา มีเรียกว่าไม่ใช่ปัญหา เรียกว่า ผลการทดลองนะครับ ตัวยาเนี่ยหลังจากที่เขาตั้งเป้าประสิทธิภาพไว้ที่ 25%เนี่ยการทดลองผลการทดลองออกมาอยู่ที่ 21%ก็ค่อนข้าง miss นะฮะแต่ก็ miss ไม่เยอะแต่ว่าเหมือนราคาหุ้นโดนลงโทษไปค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตัวยาอย่างพวกยาลดน้ำหนักเนี่ยก็ยังเป็นที่นิยมในตลาดอยู่นะครับ แล้วก็ Eli Lilly เองก็มีการ submit เรื่องของยาอัลไซเมอร์ที่ FDA สหรัฐรับรองแล้วนะครับ ยุโรปรับรองแล้ว จีนรับรองแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ก็ใครที่มองหาหุ้น ที่มันอยู่ในโซนล่างกองที่อยู่ในโซนล่างและ sector ที่จะปรับเพิ่มขึ้นได้ก็ตัว sector healthcare อีกอันหนึ่งก็เป็นที่น่าสนใจนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือตลาดหุ้นทางฝั่งของอินเดียนะครับ ก็ต้องบอกว่า ตัวดัชนีSensex เนี่ยปรับตัวลดลงมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับ 1 2 3 4 5 5 ครั้งในอดีต ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 6 นะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดลงมาที่เส้น 200 วันแล้วตัว RSI อยู่ในเขต oversold นะครับ ถ้าสายเทคนิคเขาก็จะบอกก็จะหาเล่นหุ้นประมาณนี้ก็คือ oversold ปุ๊บ แล้วก็ technical support ก็อาศัยเล่นเด้งนะครับ ตลาดหุ้นอินเดียอันหนึ่งก็เป็นตลาดดัชนีที่น่าสนใจนะครับ รวมถึงตอนนี้เองก็อยู่ในช่วง election rally เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่มีการเลือกตั้งตัวนายกรัฐมนตรีไปวันที่ 4 มิถุนายน ก่อนหน้านี้ปรับตัวลดลงแต่ตรงนี้เลย เพราะว่าตลาดตกใจว่า ตัวของพรรคคุณโมดีเองไม่ได้คะแนนเสียงเกินครึ่งหนึ่งก็เป็นการจัดตั้งแบบรัฐบาลผสมนะครับ แล้วก็run ประเทศต่อจากนี้ไปนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ ตัวไตรมาส3นะครับ GDP อินเดียเนี่ยชะลอตัวลงอยู่ที่ประมาณสัก 5.4 อย่างที่เราทราบกันว่าเป็นผลกระทบจากเรื่องของตัวราคาอาหาร Food Inflation ที่เพิ่มขึ้นเยอะประมาณสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ล่าสุดก็ลงมาเหลืออยู่ประมาณสัก 9.04%แล้วก็ CPI เองก่อนหน้านี้นะครับ เดือนตุลาเนี่ยเด้งขึ้นไปประมาณสัก 6.1 นะครับ ตอนนี้ลงมาอยู่ประมาณ 5.4 ซึ่งเราก็ให้วิวไปแล้วว่าไอราคาอาหารที่มัน spike ขึ้นช่วงสั้นๆเนี่ยเป็นผลกระทบจากเรื่องของคลื่นความร้อน แล้วก็ตัวน้ำท่วมใหญ่ในอินเดียที่เราตามข่าวกันนะครับ ซึ่งถ้าหมดจากพวกนี้ราคาพืชผักอาหารเองก็จะกลับมาสู่สภาพปกติ inflation มันก็จะลดลง ก็จะเปิดทางให้ตัวของ แบงก์ชาติอินเดียนะครับมีโอกาสลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณสัก 6.5 ถ้า inflation ลงเหลือประมาณสักเนี่ยครับระดับก่อนหน้านี้ประมาณสัก 4%เนี่ยก็มี room ในการลดดอกเบี้ยได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือกองทุนที่ผมเรียนว่ามันจะมีกองทุนที่เรียกว่าตัว Systematic Investment Plan นะครับ เป็นกองทุน ลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีนะครับแล้วก็เพื่อการเกษียณก็คล้ายๆกับตัว Provident Fund บ้านเราก็อันนี้เป็นข้อมูลว่า มีเงินไหลเข้ากองทุนนะครับเขาเริ่มตั้งแต่ปี 2016 นะครับ จะเห็นว่าท่านดูในตารางนี้เงิน ไหลเข้ากองทุนอย่างสม่ำเสมอทุกๆเดือนนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันก็เป็นแรงหนุนให้เกิดการซื้อเข้าไปลงทุนในหุ้นนะครับก็เลยทำให้ตัวดัชนี Nifty เนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นตามเม็ดเงินของคนลงทุนในกองทุนนี้ที่เพิ่มขึ้นนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยมีเงินไหลเข้าในกองทุนนี้เดือนละนะฮะประมาณสัก253ล้านรูปีนะครับ 253,000 ล้านรูปีนะครับก็หรือประมาณเดือนละประมาณ 3,000 กว่าล้าน เหรียญนะฮะต้องบอกว่าด้วยประชากรที่อินเดียคนค่อนข้างเยอะนะฮะอันนี้ก็คือเป็นเม็ดเงินหนึ่งที่คอยพยุงตลาดหุ้นอยู่แม้ว่าตลาดหุ้นจะปรับตัวลดลงในช่วงนี้นะครับจากแรงขายของต่างชาติเองนะครับแล้วก็ switching ไปเล่นหุ้นอินเดียหุ้นจีนบางส่วนนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็สวิชกลับนะครับจากจีนมาอินเดียแทนนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราแนะนำกองทุนตัว KT India นะครับเนื่องจากว่าเราชอบคอนเซปต์ของตัว Master Fund กองนี้นะครับที่เป็นกองทุนหลักตัว Invesco India Equity นะครับก็มีการสอบถามไปกับตัวของบลจ.กรุงไทยนะครับว่าทาง Master Fund เขามีไอเดียในการลงทุนยังไงก็คือลงทุนในตลาดหุ้นอินเดียแต่ว่าเขาจะเน้นอยู่3ธีมหลักก็คืออันแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ consumer explosion นะครับก็คือการระเบิดของการบริโภคภายในประเทศอย่างที่เราทราบกันว่าประชากรอินเดียอันดับหนึ่งของโลกนะครับคนมีรายได้มากขึ้น ก็จะบริโภคมากขึ้นอันนี้ consumption มหาศาลเลยนะฮะ 1,400 กว่าล้านคนอีกอันหนึ่งก็คือ financial transformation ก็คือการเปลี่ยนผ่านของเรื่องของการเงินการธนาคารในอินเดียก็จะสังเกตว่าคนอินเดียไม่ค่อยโดยปกติธรรมชาติเขาไม่ค่อยกู้แต่หลังจากนี้เนี่ยเขาอาจจะมีการกู้เพื่อบริโภคมากขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของ manufacturing renaissance ก็คือการ ปรับปรุงฟื้นฟูใหม่ของการผลิตนะครับก็คืออาจจะเป็นอุตสาหกรรมใหม่นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยอินเดียเองก็สวิตช์จากอุตสาหกรรมที่เป็นตัว commodity อย่างพวกน้ำมันเหล็กนะครับไปเป็นอุตสาหกรรมด้าน IT เองแล้วก็เรื่องของยาด้วยนะครับแล้วก็อุตสาหกรรม auto อันนี้เอง แล้วก็อีกอันหนึ่งที่คลิกเลยก็คือว่าเขา underweight ตัวของกลุ่ม industrial หมายถึงว่ากลุ่มของตัวที่เป็นตัวน้ำมันนะครับเนื่องจากว่ามันมี windfall tax ก็คือภาษีลาภลอยจากการที่รัฐบาลจะเก็บแล้วก็มีการแทรกแซงของรัฐบาลค่อนข้างเยอะรวมถึง ROE เนี่ยโตประมาณสัก 4-5% ฉะนั้นใน long term แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันโดนเรื่องของยอดขายที่ปรับตัวลดลงนิดนึงเนี่ยมันจะกระทบ earning เยอะเขาก็เลย underweight กลุ่ม energy เลยนะครับแล้วก็จะไม่มีบริษัทอย่าง Reliance นะฮะที่เป็นหุ้น top 10 ของอินเดียในพอร์ตนะครับแล้วก็อาศัยการ stock picking ก็คือมีหุ้นอย่างตัว REC เนี่ยครับที่ในกองอื่นไม่มีนะฮะก็คือจะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าอันนี้ก็จะสนับสนุนเรื่องของการใช้ไฟมากขึ้นนะครับรวมถึง คายานตัวจิวเวลรี่เองนะครับก็เป็นอุตสาหกรรมอัญมณีของอินเดียนะครับก็คืออย่างที่เราทราบกันว่าอินเดียก็ใส่เครื่องประดับค่อนข้างเยอะอันเนี้ยก็เป็นอันหนึ่งที่เขา stock picking ได้ค่อนข้างดีเราก็เลยชอบกองทุน KT India มานำเสนอให้กับนักลงทุนนะครับก็สำหรับคนที่ ชอบสายเทคนิคนะครับว่าตลาดหุ้น ลงมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย200วัน เข้าสู่เขต oversold นะครับแล้วก็มี story ในเรื่องของ fundamental ที่ค่อนข้างดีก็เก็บหุ้นอินเดียเพิ่มในพอร์ตได้นะครับก็อาจจะลดพอร์ตในเรื่องของจีนแล้วก็มาเพิ่มพอร์ตในเรื่องของอินเดียที่เป็น emerging market อันดับ2นะครับ